เนี่ย ก็อยู่ที่ครูสาโรจน์แหละ
มันเป็น
ประสานงานกัน ก็ เดี๋ยวเขาก็รู้ที่สี่ ใคร
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้
ใช่ยังไม่รู้เขายังไม่บอก
พอจะรู้แล้วพอจะรู้แล้ว
ครับ
พอจะรู้แล้ว
ก็เนี่ย ตัวเนี้ย
พอพูดเมื่อกี้พอแวบขึ้นมาแล้ว
ผมจะรู้หลัก กึ่ง กลาง ประสาน หนึ่งสองสามสี่ จับประสาน
อันนี้สี่หลักแล้วแล้ววงนอกต่อจากสีนั่นอีกล่ะ
วงนอกจะมี
อ่า
มีอยู่
อ่า
แต่ยัง ยังไม่เข้ามาช่วงนี้
ยังไม่เข้ามา
ยังไม่เข้ามา
ถูก
ก็ลองดูแล้วก็พิจารณาดูว่า ใครสมควร ตัวหลักก็นี่ไง
ใช่
คนที่พิจารณา
อ่า
ว่า
จะรู้เอง
เป็นใคร แล้วต้องดูดีๆนะ
เพราะว่ามันสำคัญ
ใช่มันมันสำคัญ
สำคัญต่ออนาคตประวัติศาสตร์
เนี่ยกุญแจสำคัญเลยจะไข
มันมันก็ต้อง
กุญแจดอกนี้สำคัญ และเป็นดอกสุดท้ายด้วย เป็นดอกสุดท้ายด้วย ถ้าเอากุญแจมาไขผิด
เปิดได้
ไม่ได้ ไอตัวเนี้ยปริศนาตัวเนี้ยเปิดไม่ได้ ก็ต้องรอยุค นู่นแหละพระศรีอาน
อืม
นี่แหละ ไปอีกยุคหนึ่งเลยนะ
หมุน
ข้ามยุคเลย
ข้าม
ข้ามยกข้ามอีกภพหนึ่งเลยหนึ่งนะ
กับไม่รู้จะกี่กันก็ไม่รู้
อ่าตะกี้
เนี่ย
<coughs> แต่ตอนนี้ที่ คุณหารเนี่ยเรามีโอกาส ประมาณ ไวหรือช้า
เอาประมาณเลยนะ
อ่า
ประมาณเลยนะ
ครับ
เอากี่เปอร์เซ็นต์ดิ
ก็เอา ก็เอา ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์แหละก็คืออ่า
ห้าหกสิบ ห้าหกสิบ
ครับ
ห้าหกสิบก็ ก็เดินดูไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆมันมี
ตามไป
มันมีใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยถ้าห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ จะปักหมุดไว้เลยตำแหน่งนั้น โป๊ะ ทีเดียวเลย
คุณหารนี่คุณหารนี่เป็น เป็นฆราวาสหรือเป็นพระ
คุณหารนี่นะ
ครับ
มันกึ่ง
กึ่ง
ครับ
กึ่งพระกึ่งฆราวาส
ดูดีๆ มันกึ่ง
เป็นเป็นดาบสเป็นนุ่งขาวห่มขาว
ใช่ กึ่งกึ่ง
ตอนตอนนี้ยังตอนนี้มีแล้วเห็นแล้วยังไม่รู้เลยใช่ไหม
รู้อยู่
รู้อยู่
แต่ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิด
ครับ ก็ต้องรอครูทาโรธจะไป
เราครูสาโรจน์
จะไปตอนไหน
อ๋อ
ก็อยู่ที่แก
เราครูสาโรจน์จะไปตอนไหน
ครับ
อันนี้
เพราะครูทาโรธแกจะรู้ดี
นะ
เพราะแกบันทึกไว้เยอะ
นี่อ๋อ
และที่ปริศนาเนี่ย บันไดหกขั้น
อ่าอ๋อ ที่ปริศนาคือบันไดหกขั้น
เนี่ยปริศนาบันไดหกขั้นเนี่ย
อ่า
เอามายัดให้
ให้กินแบบไม่ต้องกินข้าวเลย
เอา เป็นตะกับนะ
ใช่ มันไป เค เอฟ ซี เลย
ปริศนาเนี่ยบันไดหกขั้น
เนี่ยบันไดหกขั้นไอตัวนี้จะไข
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้กุญแจปริศนา
ครับ อ่า
ปริศนาธรรม ที่หลวงปู่ทำไว้
อืม
แล้วก็จะไขออกทีละเปาะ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 
อืม ครับ
แล้วก็จะรู้ว่าปริศนา ก็มีที่มีเฉพาะ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
เฉพาะเฉพาะวงใน
วงไหน
วงนอก ไม่อาจรู้ได้
ไม่อาจจะรู้ได้
ครับ
ทีนี้ ทำยังไงวงในจะจะเข้าใจเหมือนกันทั้งหมด
ก็อยู่ที่หนึ่งสองสามสี่นี่แหละ
จะคุยกัน
ใช่ จะปรึกษากันยังไง
อืม
ก็นี่แหละ
แต่ แต่คุยเนี่ยเป็นบริวารเฉย
ใช่ แต่แท้ๆ ต้องรอ
ๆแต่เขาแท้ๆต้องรอ
ต้องรอ ต้องรอ
แล้วดูดูแล้วมันเมื่อไหร่จะเปิดกัน มันดูคำว่าดูดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันกระสุนมันจะล่อยหลอเลย
กันนี่แหละ
นะ
เขาทดสอบว่า
มันคงแค่ไหน
ใช่
ไอ้มั่นคงมันมั่นคงอยู่แล้ว
สู้แค่ไหน
เออใจผมมัน
มั่นมั่นแค่ไหน
ก็เหมือนหลวงปู่
เต็มร้อย อ่า
พาไปน้ำมันไม่มีใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องไป
แต่ก็ไปได้
ใช่
เออ
ก็อย่างนี้แหละ
อ่า
เนี่ยสมัยก่อน
ใช่
หลวงปู่จะทำให้ดู
อืม
ว่าจิตใจของคนเนี่ย
อืม
มันจะนิ่งแค่ไหน
แต่ผมรู้ว่าเออผมว่ากับกับหลวงปู่เนี่ยผมนิ่งอยู่แล้ว ไอ้เรื่องหลวงปู่ใครจะมาเบนซ้ายเบนขวาแล้วผม
ใช่
ไม่เชื่อหรอกผมบอกให้
ใครจะนิ่งแค่ไหนเหมือนแต่ก่อนหลวงปู่พาใครไป
อ่า อ่า
ครึ่งทางแล้วก็กลับ
อ่า
ถือว่าท่าน ลอง
เลย
ลองจิต
ครับ
ว่าจะไปได้ไหมคนนี้จะนิ่งไหม
อืม อ่า
ไปกับหลวงปู่ได้ไหม มันอยู่ที่นี่ อยู่ที่ใจถึงจะไม่มีอะไรกินก็แล้วแต่
อ่า
ท่าน จะหาให้กินได้
ใช่นี่ผมเข้าใจ
ครับ เข้าป่าเข้าดงป่ารก ขึ้นเขา
ผมลุยมาหมดแล้วกับหลวงปู่เนี่ย
ครับ ท่านจะเอา
ครับ
อาหารให้กิน
ครับ
แล้วไม่เหนื่อยด้วย
ครับ
เดินได้ทั้งวันทั้งคืนภายในหนึ่งอาทิตย์ ไอตัวนั้นก็ ยังไม่ถึงเวลา
ครับครับเข้าใจ
เพราะว่าถ้าใจร้อน มันจะไม่ดี
ครับครับ
ตามที่หลวงปู่
วางไว้
วางไว้
วางไว้มาเป็นยี่สิบกว่าปี
ใช่
ครับ
วางไว้วางไว้วางไว้เป็นเกาะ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 
เหมือนบันไดหกขั้นนะ
ใช่ นี่แหละไอตัวนี้แหละ
ตัวนี้เป็นอะไร
เออปริศนาเอาเอาไม้เอาเอาเอาปลายลงนี่ปริศนายังไง
ปริศนายังไงอยากรู้
<laughs> ใช่อยากรู้
ค่อยๆดูไป
อ้าว
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
<laughs> เอ่อ ทำยังไงพวกเขาจะสว่างกัน
มันก็อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่ใจ
ใช่ถ้านิ่งถ้านิ่งก็จะไปไว กุญแจสำคัญเนี่ยจะไปไว แล้วจะเปิดทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะแล้วจะรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ปัญหาคือ
นี่คือปริศนา
หนึ่งสองสามสี่ ต้องรวมเป็นหนึ่ง
ใช่
ต้องเข้าใจเป็นเรื่องเดียวกันก่อน
ใช่
ตอนนี้ไปคนละทิศคนละทางอยู่
ก็ถ้าขัดแย้งกันก็อย่างนี้แหละเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรก็นั่นก็ว่ากันนี่กันนี่ก็อย่างนั้นนี่
ก็แต่ละคนตอนเนี้ย ที่ผมเห็นน่ะคือแต่ละคนเชื่อมั่น แล้วก็ อ่าเชื่อในประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมา
ใช่
ทีนี้ต่างคนก็ต่างคนละทางตอนนี้
ใช่ ก็ต่างคนต่าง ต่างว่า หลวงปู่บอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้
อ่า
ก็นี่ไงเนี่ยสี่มุมสี่ทิศ
สี่มุมสี่ทิศ
ใช่
อีกคนหนึ่งก็ถือว่าเคยใกล้ชิด
ใช่
อีกคนหนึ่งก็รู้ตัวเองว่ารู้มาก
ใช่
ตัวเองรู้ อีกอีกคนหนึ่งมาก็เองไม่รู้อะไร
ใช่ ก็เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ไง
ใช่ตอน
มันถึงไม่รวมกันสักที
คือปัญหาตอนนี้ที่ผมเจออยู่คือปัญหานี้
เนี่ย ผมถึงได้มาเป็นหลัก
หลักกลาง
แก่นสื่อ สื่อสื่อสื่อ
ทีนี้
ว่า ไอ้ตัวนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง
อ่า
คนนี้เป็นยังไง
อ่า
เนี่ยตัวสื่อหลัก
ถ้าไม่มีตัวศูนย์กลางจะรวมกันไม่ได้
ใช่มันต้องค่อยๆดึงมาค่อย
แล้ว ค่อยๆตอนนี้แค่ค่อยๆดึงนะตอนนี้
ๆก็เหมือนที่หลวงปู่ปัก ทำไมต้องปักเสาหนึ่งว่าว ทำไม
อ่า
ก็ดึงให้มันว่าว
มันอยู่
ว่าวมันอยู่
อืมในระยะ
ถ้าดิ้นก็อยู่ในระยะแกน
อ่า
หลักคือหลัก
อ่า
ก็เนี่ยจะดึงมาก็เป็นหนึ่งรวมเป็นหนึ่งนี่คือแกนหลัก
อ่า อ่า
ทุกกระท่อม
อ่า
จะมีหลักหนึ่งหลัก แล้วก็ โยงว่าว
อืม
แล้วเวลาหลวงปู่ให้ปักทำไมต้องใช้ห้าศอก
อ่า
ทำไม ก็คนที่มีศีลห้าครบ
อ๋อ
ห้านี่คือห้าศอกนี่คือศีลห้านะ
ครับ
ศีลห้าว่าวถึงได้
อ๋อ
อยู่กับที่
อ๋อ ถ้าสั้นกว่านั้นยาวกว่านั้นก็ไม่เหมาะ
ไม่ได้มันไม่ครบศีลห้า
ไม่ครบศีลห้า ถึงจะอยู่ได้แต่มันไม่ครบศีลห้า
ก็คือฐานฐาน ฐานของศีลเนี่ยคือห้า
อ่า
ศีลห้าแล้วก็ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าได้ห้าครบบริบูรณ์เนี่ย
อ๋อ
มันก็จะมาทีละอัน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 ศีลมามามา มันก็จะได้ครบ เนี่ยคือหลัก
คนคนบุคคลที่สี่อยู่ไกลไหม
เขา ไม่ไกล ไม่ไกล
อยากให้หลักไปดึงมา
ก็ต้องรอเวลาก่อน
ต้องรอเวลา
ครับ เพราะว่า มันต้องค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปเอ่อ เรื่องนี้ผมอยู่นอกวงทำไมถึงได้มาอยู่ในวง
ก็นี่ไง
ไอ้อย่างอย่างเขาอ่ะเขาเขาใกล้ชิดไง
ใช่
เขาเคยใกล้ชิดแต่เราเนี่ยมันมันเหมือนอยู่นอกวงคือมัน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  บางครั้งจนคนในวงเขาเขามันหมายว่าไอ้อยู่นอกวง
ก็เนี่ยเนี่ยเขาจะคิดว่าไอ้ตัวนี้มันมายังไง
อ่า
เนี่ยไอ้ตัวนี้มันมายังไง
อ่ามันมีที่มายังไงทั้งที่มันอยู่นอกวง
ใช่ เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มคิดแล้วเนี่ย
อ่า
แล้วก็ผมด้วยไอ้ตัวเนี้ย
อ่า อ่า
มาปรากฏตัวยังไง
อ่า คือนี่คือนอกวง
ใช่
แต่ มันกลับอยู่กลางวง
ก็นั่นแหละ
อยู่นอกวงแต่กลับอยู่กลางวง
เนี่ยผมก็ไม่เคย อยู่กับหลวงปู่นะ ผมไม่เคย อันนี้อะไรทั้งนั้นแต่ได้มาอยู่เป็นแกนนี่
อ่า
แล้วเนี่ยเขาเริ่มคิดแล้วอันนี้มันมาอย่างไง
แล้วเรื่องนี้ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหน
เรื่องใหญ่นะ ถ้าหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ไม่แพร่งพราย
อ่า
ก็ไม่ใหญ่ก็อยู่แค่วงเนี่ยรู้แค่วงแค่นี้
อ่า
และต่อไปก็ จะมีคนที่รู้กว่านี้อีกไปแพร่
ข้าวอบแดงไหม
ไปแพร่และแพร่โดย
ไม่กินหรอ
โดยไม่มี ลาภยศสรรเสริญ
อืม
จะไปแบบเรื่อยๆเหมือนเหมือนที่หลวงปู่มาใหม่ๆ
อ๋อ คือพูดง่ายถ้าสี่คนนี้ทำไม่สำเร็จจะมีคนหลังมาทำแบบเงียบๆเรียบๆเอ่อวงนอกคือคือชุดนี้ถ้าชุดนี้ทำไม่สำเร็จ
ใช่ วง วงนอกนี่แหละ ครับ
ก็จะมี ถือว่าเรื่องนี้จบไปหนึ่งตอน
ครับ ครับหนึ่งตอน
แล้วก็จะมีคนใหม่ขึ้นมาหนึ่งเดียวเท่านั้น
ครับ ใช่ นี่แหละ ตัวสำคัญ เพราะว่า ตัวนี้หลวงปู่ ทำไว้หมดแล้ว
ปูพื้นฐานไว้หมดแล้ว
ใช่
วางวางทุกอย่างไว้หมดแล้ว
วางหมากไว้หมดแล้ว หมากมันจะมีสี่เหลี่ยมไหมใช่ไหม สี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วจะมีเพิ่มอีก เป็นแปด นี่ปริศนาที่วางเนี่ย เพราะอะไร
อ๋อปริศนานี่อยู่ที่ขนม พระอาทิตย์
ที่วางที่วาง
อ๋อครับที่วางสี่ทิศ
วางสี่ทิศสองชั้น
ใช่
เป็นแปด แปดแล้วมีห้าตรงกลาง
ไอตัวเนี้ยไอตัวห้าเนี่ย
ตัวห้าคือรักษาศีลกัน
นี่ไง
ศีลห้า
ตัวหลัก
ศีลห้าเป็นหลัก
เนี่ยคือ เสาที่ปักว่าวเนี่ย
อ่า
ให้ครบ ห้า ถ้าไม่ครบก็จะเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง เนี่ย มันจะมันจะไม่มีน้ำหนักครบห้าเนี่ย มันจะเบา
ที่ที่จริงเนี่ยการคุยเนี่ยอยากให้คุยที่บ้านจันทร์สาโรธเพราะว่าผมไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ เขาให้พูดตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้
ครับ
วันนี้
วันนี้ด้วย
แล้วก็พูดกับพี่หนูด้วย
ใช่ก็แค่นี้เลยแค่นี้แหละ
<laughs> ตัวหักด้วยพี่หนู
ก็แค่นี้แหละ พวกนี้เขาไม่เข้าใจหรอก
ใช่
เขาไม่เข้าใจ
เออ
ก็เราก็รู้กันแค่นี้ ก็รู้กันแค่นี้แหละ
เออ
จะไม่มีเยอะ
ต้องมาถามสารโรจน์
ตรงนั้นไม่ใช่
ต้องได้ต้อง
ตรงนั้นผมไม่หนักใจเลย
ใช่
ที่ผมหนักใจคือหนึ่งสองสาม
นี่ไง นี่ชอบหนึ่งสองสามนี่แหละ
มันเป็นปัญหาที่มันอยู่ในใจผมมาตลอดแต่ผมพูดไม่ได้
ใช่
เนี่ย
พูดไม่ได้ก็ไม่พูด ก็มีเนี่ย แกนหลักเนี่ยแหละ
บางอย่างผมถึงพูดแบบกำกวมคลุมเครือแบบ
ใช่
เปิดเปิดเป็นบางครั้ง
คือ คืออ้อมๆให้เขารู้ไปสะกิดให้เขารู้ว่าเขารู้ไหม ถ้าสะกิดเขารู้ไหม เนี่ยตัวตัวสะกิด
อย่างสโรจจะมาทางนั้นแล้วแต่แกไม่มาแกบอกมาให้เอาเชือกมาให้มัด เชือกสีแดง
ตัวสะกิด
แกว่าจะมาเอาเชือกไปก่อนตามไปตามไป
ก็นั่นแหละ
แต่ไม่มา
มัน อยู่ที่ผมดึง ผมไม่ใช่
ไม่ตอนนี้พี่หนูต้องเข้าใจก่อนสิ่งที่ที่พูดตรงนี้พี่หนูต้องเข้าใจตรงนี้
ครับ
พี่พอพี่หนูเข้าใจตรงนี้แล้วพี่หนูจะรู้ว่าจะต้องพูดอะไรจะต้องทำอะไร
ก็พยายาม นั่งสมาธิ
เอาเลยเยอะๆแล้วก่อน
อาราธนาศีลห้า แล้วก็นั่งสมาธิ
เออนั่นแหละเยอะๆเลย จะทำเอายังไงได้มันก็สุกหนึ่งชีวิต
แล้วมันจะมีความ ละเอียด ละเอียดอยู่ในใจแล้วมันจะมีความเย็น เหมือนที่หลวงปู่พาทำ ใช่ไหม
ต้องให้คาถาบทไหนที่นั่งสมาธิท่องบทไหน
ก็รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว
มันหลายบทเหลือเกินเลย
การนั่งบางครั้งไม่ต้องใช้คาถาด้วยซ้ำ
ไม่ต้อง แต่ถ้าใช้ มันจะไปไว
ใช้มันจะมีสตินะครับอ่ะ
จะไปไว ใช่คือการท่องมันคือ
ใช้มันจะ นิ่ง
มันดึงจิตให้นิ่ง
เราอยากได้เอาเอาของหลวงปู่เลยมันจะได้มันไว
ปู่ให้แล้ว
อ่า
เราอยู่ที่ ที่พี่หนูแหละ ทำอะไรก็ช่างอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องไปไหน
ครับ
คือว่า
พอหลวงปู่ ญาณทิพย์ของท่านไป ท่านก็ไปสถิตเอง แล้วพี่ก็จะรู้ว่า ต้องใช้ตัวไหน
และตรงไอ้ที่บ้านตรงนี้มันมีอะไร บ้างมาขัดมาขวางหรือว่ามัน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
เพราะว่าของหลวงปู่นี่จะแผ่ แผ่รังสี ถ้าเป็นเส้นเกศานะ
ครับ
จะมีชีวิตที่ลองไปถ่ายเลย
ตัวนี้ตัวนี้เกศาหลวงปู่ที่ผมอัดไว้ตั้งแต่ปี สี่หนึ่งนะที่
นั่นแหละ
ผมปงกับมือนะ
ครับ
ตัวนี้พระธาตุ
นั่นแหละ
มีห้าเมตรแล้วเหมือนเป็นพระธาตุเลยเข้าไปดูยังไงผมยังงงในพระธาตุเลยผม
พี่ลองเอากล้องอินเทอร์เน็ตไปถ่าย
อ่า
มันจะมีสี ถ้าสีชีวิตมันจะเป็นสีม่วง
แล้ว
ครับ สีชีวิต
อ่าแล้วแล้วสีอะไรอีกทีนี้
มันมีเจ็ดสี ที่หลักๆเลยเจ็ดสี เหมือนที่พี่ไปปลูกต้นไม้มีกี่สีสีไหนบ้าง
อืม
แต่นี้เออถ้าพูดถึงเรื่องเกศาเนี่ยผมผมว่า แปลกใจอ่ะ ทั้งทั้งที่เม็ดพระธาตุเนี่ยผมไม่เคย ไม่
เพราะว่าพี่เนี่ย ชีวิตพี่ก็ได้มาครั้งหนึ่งเลย
อืม
ที่ไม่ตาย
อืม
เนี่ยได้มาแล้วเพราะ เกศานี่แหละ เนี่ย เพราะว่า เนี่ยนะ ได้อย่างนี้แหละ ได้โชคได้ลาภ นี่แหละอย่างนี้แหละ มันไม่จีรังยั่งยืน
ครับ
ก็อย่างนี้เลยไอ้ที่เขาไม่ให้ เดี๋ยวนี้เพราะอะไร
<laughs> กำลังจะพูดอยู่ <laughs> เพราะกำลังจะเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดเลยตั้งแต่ตอนนั้น
เพราะอะไร
ผมคิดในใจอยู่ เพราะถ้าพี่หนู
ถ้าจะให้ให้ไปนานแล้ว
คือถ้าพี่หนูถูกอ่ะพี่หนูจะไม่ฟังใครเลย
ใช่
พี่หนูจะถือว่าตัวตัวเองเป็นหนึ่ง กูไม่ต้องฟังใคร
ใช่ มันจะหลง
หลวงปู่อยู่กับอยู่กับกู
หลงในลาภยศสรรเสริญ ทีนี้ก็เตลิดไปเลย นี่ไม่ให้เพราะอะไร
ทั้งที่
นี่คือเหตุผลหลัก
คือแล้วผมฟังก็คือฟังหลวงปู่
ใช่
นั่นแหละผมบอกคือหลวงปู่เป็นหลักนะ
ใช่ ก็จะอย่างนี้แหละมีบ้างไม่มีบ้างคนเขาพาไปบ้าง ก็ยัง
ไอ้ไม่พี่หนูฟังหลวงปู่เป็นหลักแต่ตอนนี้พี่หนูต้องเข้าใจว่าหลวงปู่ให้ทำงานเป็นทีม
ใช่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยสำคัญ
ก็ตอนนี้ก็ก็จะเป็นทีมแล้วไงแต่เรา หรือเราเรายังไม่มองมองจุดหมายยังไม่มองจุดหมายไม่ไม่ไม่ถึง
คือ คืออย่างนี้คือ ยังจูนเข้ากันไม่ได้ ถ้าให้รวมเป็นหนึ่งเนี่ยมันยาก ยากเหลือเกิน เพราะว่าจิตใจคนไม่เหมือนกัน
แค่แค่แค่สี่นี้ประสานงานกันได้
ใช่
ไม่ถึงกับรวมเป็นหนึ่งแค่ประสานงานกันได้
สารงานเข้าใจกัน เนี่ย
ทุกคนต้องเข้าใจเรื่องเดียวเรื่อง อ่าสี่คนต้องเข้าใจเรื่องเดียวกันที่จะเดินหน้าต่อไปเป้าหมายคืออะไร
เพราะว่าที่หลวงปู่ ทั้งฆราวาสและพระ พระเข้าไปหมด หลวงปู่ ไม่ได้ นะ
ครับ
ไม่ได้ว่าใครนะ ก็คือ พูดไปตาม หลัก ที่ ว่า ของธรรม ที่ว่าพอได้ ได้